สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Star Rail นะครับและนี่น่าจะเป็นคลิปที่ 3 ที่เรายังอยู่ในส่วนของตัว Apocalyptic Shadow ที่เราจะพาลงใน Level 4 แต่รอบนี้เปลี่ยนนิดนึงเปลี่ยนไปเยอะเลยก็คือว่าด้วยตอนนี้เองเนี่ยเราได้ทำการบิวตัวละครใหม่ Rappa มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เลยอยากจะพา Rappa เนี่ยมาเปิดตัวกันสักหน่อยว่า Rappa เองเนี่ยมีความสามารถในการลุยในส่วนของ Apocalyptic Shadow ระดับที่ 4 ได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งในส่วนของครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการพา Rappa เนี่ยลงทั้งในส่วนของ node 1 ที่ไปเจอกับคาฟกาเลย แล้วก็ node ที่ 2 ที่จะไปเจอกับบอสซันเดย์เลยนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูในวิธีการจัดทีมกันนิดนึง ก็คือในส่วนของ Rappa เนี่ยทีมของ Rappa เนาะก็ด้วยความที่เป็นทีม Superbreak เนี่ยเราก็จะจัดคล้ายๆ ไม่ใช่คล้ายหรอกเหมือนกับทีมของไฟไฟเลย ถ้าเกิด Rappa อยู่ที่ node ที่1เนี่ยเราก็จะจัดทีมเป็นประมาณนี้เหมือนกันก็คือมี Rappa MC จินภาพ Ruen Mei แล้วก็ Lingsha แล้วในส่วนของตัว ที่เป็น option เนี่ยคือเราก็จะใส่ชิ้นนี้ไปเพราะว่าอีก2ชิ้นเนี่ยมันเอื้อต่อทีม Follow Up กับทีมที่แบบโจมตีที่เป็นโจมตีท่า basic ธรรมดาซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นทีม fast ได้แหละส่วนถ้าเป็นครึ่งหลังเนี่ยถ้าเราสวิชปุ๊บ สวิชปุ๊บสิ่งที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นตัว ข้างล่างนี้ เพราะว่าด้วยความที่เราก็ต้องเผื่อนิดนึงว่าถ้าเกิดว่า Rappa เนี่ยเขาใช้ skill ulti เสร็จเนี่ย ถ้าจะทำให้แบบ skill ulti มันใช้ได้ต่อเนื่องคิดว่าโอเคใช้ตัวนี้น่าจะพอเอื้อได้ ระดับหนึ่งละกัน ซึ่งอันเนี้ยต้องขึ้นอยู่กับว่า แต่ละคนเองเนี่ยจะชอบอันที่ 3 หรือว่าอันที่มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราพา Rappa ลงทั้ง2 node เนี่ยเราเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
いずれ消え。
よそ見はダメよ。
<laughs>
よそ見はダメよ。
コラボスタート。
Lezominus honkaistarrail Superbreak.
นี่เราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูในส่วนของตัวละครของทีม Rappa กันบ้างว่าโอเค แต่ละคนเป็นไงบ้างซึ่ง 3 ตัวละครหลังเนี่ยทุกคนเนี่ยจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูว่าโอเค Rappa เนี่ยเรา build แล้วก็ stat ภาพรวมเป็นไงบ้างซึ่งในส่วนของ stat ภาพรวมที่บิวอยู่ณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็ break effect เนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ 222.7% นะครับอันนี้เป็นประมาณนี้เลย ส่วน Light Cone ก็ใช้เป็น Light Cone ประจำตัวของเธอนั่นเอง ส่วน Trace เนี่ยก็คือเราอัพไปเต็มเกือบหมดแล้ว แล้วก็อย่าเพิ่งแซวนะว่าทำไมพี่อัพ ตัวละครใหม่ๆเต็มทุกอันแต่ตัวละครอื่นยังไม่อัพไม่เต็มเลยก็คือต้องบอกว่ากำลังสะสมอยู่เนาะเพราะว่าบางตัวละครเนี่ยคือใช้แบบ material ก็หนัก มากๆเหมือนกัน ส่วนลิงลิงนะครับผมก็ใช้เป็นเซตนี้อยู่โดยที่มี option หลักและ option รองเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือใช้แบบพอถูกๆไปก่อน แล้วก็เชือกเนี่ยเราใช้เป็นเชือกตัว Break Effect ไปก่อนแล้วกัน แต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้ในส่วนของตัว Energy Recharge เพราะว่าเรามองว่า เหมือนมัน regen ไวอยู่แล้วก็เลยไม่ได้แบบใส่เชือกตัวนี้เข้ามาเนาะก็เลยแบบเหมือนใส่เป็น Break Effect ไปแทนแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบ ulti ไม่ได้แบบทีๆอ่ะเราคิดว่าตัวเชือก ER น่าจะลองเอามาใส่ดูแล้วดูว่า damage มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะ แล้วก็ในส่วนของ e d e r o n จะเป็น E0 ส่วนคนต่อมาก็คือ MC จินตภาพนะครับ อันนี้เราก็จะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วว่า stat ภาพรวมของเธอเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Light Cone ก็ใช้เป็น Light Cone ของคุณแม่บอนย่า trace up ไปประมาณนี้ ในส่วนของลิลิงนะครับทั้ง option หลักและ option รองเป็นประมาณนี้เลย ในส่วนของ เอเดรอนจะเป็น E6 และคนที่ 3 นะครับก็คือ Ruen Mei นั่นเองนะครับ stat ภาพรวมของเธอเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Light Cone ประจำตัว trace up ไปประมาณนี้ ส่วน เซตต่างๆกับ option หลักและ option รองจะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนเอเดรอนจะเป็น E0 คนสุดท้ายนะครับก็คือ Lingsha นั่นเองนะครับแต่ภาพรวมของ Lingsha เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Light Cone ใช้เป็น Light Cone ประจำตัว Dress up ไปประมาณนี้แล้วก็ลีลีนะครับเซตและ option หลักและ option รองเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลย ในส่วนของเอเดรอนนะครับเป็น E0 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของการพา Rappa เนี่ยมาลงในส่วนของ Apocalyptic Shadow ระดับที่ 4 ทั้ง2 node ก็ถือได้ว่าเธอทำหน้าที่ได้อย่างแบบดีเลยแล้วเราก็มองว่า ถ้าไฟไฟเป็นยังไง Rappa เป็นประมาณนั้น แต่เพียงแค่ว่า Rappa ก็คือโจมตีหมู่ได้ทั้งแบบมีกี่ตัวก็คือโจมตีหมู่ได้ทั้งจอนั่นเอง ซึ่งในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยถามว่ามันมีอะไรที่เราจะต้องแบบคิดไหมว่าเอ๊ะเราควรจะเปิด Rappa ดีไหม ในเคสนี้ถ้าสมมติใครเลยนะ ไม่มีไฟไฟสมมติไม่มีไฟไฟอยู่ใน ID เนี่ยคิดว่าเปิดเอาไว้ก่อน เพราะว่าตัวเธอเองก็ต้องบอกแหละว่าแบบเหมือนกับตัวไฟไฟแต่ไฟไฟคือเขาทำให้แบบเหมือนติดสถานะไฟกับ monster ด้วยเนาะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีจุดอ่อนตรงนั้น แต่ถ้าสมมติว่าใครมีไฟไฟอยู่แล้ว แล้วจะเปิด Rappa ดีไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาแต่ละคนละกันเพราะว่า Rappa กับไฟไฟเองก็คือแทบจะคล้ายกันเลยแหละ เพียงแต่ว่าคนหนึงแปะสถานะได้อีกคนหนึ่งก็เบรกได้ในระดับหนึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แบบมีสถานะที่แพ้จินตภาพประมาณนั้น มันก็แบบพอจะเบรกได้อยู่นิดๆแต่มันก็ต้องอาศัยคนอื่นๆนะช่วยเบรกด้วย ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าทั้งในส่วนของทีมไฟไฟเองกับทีม Rappa คือตอนนี้ แย่งตัวกันกระหน่ำเลยนะ เพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยอ่ะเราก็จะมี Lingsha กับกาลาเกอร์เนี่ยที่สามารถที่จะสวิสกันไปมาได้อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยมันต้องหาตัวละครที่เป็นตัวละครคล้ายๆกับ MC จินตภาพ แล้วก็ Ruen Mei อีก 2 คนด้วยถ้าเกิดว่าจะทำเป็นทีม Superbreak 2ทีมเนาะก็อันนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาแต่ละคนละกันนะครับว่าแบบเอ๊ะควรจะเปิด Rappa ตัวที่2ไหมถ้าเกิดมีไฟไฟอยู่แล้ว เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นแต่ละคนแต่ต้องบอกแหละว่าทั้งสองคนเนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าคนนึงเนี่ยแปะสถานะได้อีกคนนึงเนี่ยพอที่จะทำให้ไอ้ตรงเกจสีขาวอ่ะ มันพอจะลดได้อยู่บ้างนิดนิดนึงนะ ก็ลองพิจารณาดูกันยังไง คลิปนี้เราจบแต่เพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ